กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขึ้นชื่อว่าคนรัก หากถูกคนอื่นแย่งไป ใครๆก็ย่อมอยากได้คนรักกลับคืนมา ไม่ว่าด้วยวิธีการใด ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา คาถาเรียกคนรักกลับมาที่จะแนะนำในวันนี้ ถ้าใช้อย่างถูกวิธีแล้ว รับรองได้ว่า คุณจะได้คนรักกลับคืนมาในไม่ช้า ก่อนสวดบริกรรมคาถานี้ ให้ผู้สวดทำตามเคล็ดลับดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้สวดบริกรรมคาถา ต้องมีความมุ่งมั่น ศรัทธา และตั้งใจจริง สอง ผู้สวดบริกรรมคาถา ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สาม ให้สวดคาถาในช่วงเวลาดึก หรือช่วงเวลาที่คิดว่าคนรักได้นอนแล้ว อันนี้สำคัญมาก เพราะในช่วงเวลาที่คนหลับจะถูกเรียกจิตกลับคืนมาได้ง่ายกว่าเวลาอื่น สี่ ให้สวดบริกรรมคาถาทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อทำตามทั้งสี่ขั้นตอนแล้ว ก็ให้เริ่มสวดคาถา ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักยาละ ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ